คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่น้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมไก่แจ้คึกคะนองหรือเกม Rooster Rumble นั่นเอง เป็นเกมของค่าย พี จี นะคะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงสัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ Y เนาะ เป็นรูปเอ่อไก่สีน้ำเงินกับสีขาวนะ ตามด้วยสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปไก่ทองคำเลย ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นไก่สีม่วงตามด้วยสีขาวนะคะ เป็นด้วยเออแล้วก็มือมือถือแบงค์เนาะ แล้วก็มือเลขสามเท้าไก่ ถุงเท้า เอ เค คิว เจ สิบเก้า ตามลำดับเลยนะคะ scatter ลงสามตัวเข้า free game จะได้มาทั้งหมดแปดหมุนเนาะ มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้พกทุนมาสู้กับเกม น้องไก่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า ทุนน้อย ทุนน้อย จะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่า ขอเริ่มปั่นแบบ bet ห้าเลยแล้วกันนะคะ เออ ทุนน้อยเล่นแบบน้อยๆดูบ้างอะไรบ้าง หนูขอสักสามสิบหมุนไป ลุยเลย เกมนี้ก็เป็นเกมของคนดูขอมาเนาะในไลฟ์อ่า พี่วีขอหนูมาจัดให้ซะหน่อย ทุนพันนะ ทุนน้อยก็ซอยยับได้ เออ แป๊บเดียว <laughs> เออ ทุนพันนี่บอกเลยนะ ถ้าไม่จ่ายนี่แวบเดียวขนาดทุนหมื่นไม่ถึงสอง เออ ไม่ถึงห้านาทีก็หมดได้ อู้เสียดายว่ะ scatter เกือบลงนะ เข้ามาสองตัวแล้วขาดแค่ตัวเดียวเองอ่ะ มาไหมสามช่อง ไก่ทองคำปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง โห ไก่ม่วงตัวเพียงสุดนะนะ ชึบชึบชึบ ข้างนอกมีตัวคูณด้วยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่คูณหนึ่งเนาะ ไปเรื่อยๆ ชึบชึบ ยี่สิบสี่หมุนนะคะ เดี๋ยวนัดไปเพิ่มไป bet สิบเลย น่าจะปั่นได้ไม่เกิน bet ยี่อะ เพราะว่าทุนน้อยอะ ปั่นได้น้อย สิบเก้าหมุนสุดท้ายค่ะ มีวาย โอเค ชึบชึบชึบ สิบเก้าหมุน ไก่แจ้คึกขนอง คึกจริงหรือเปล่า คึกคัก คึกคัก อยากจะลงรักให้มันลึกๆ คักคักคึกคึก อยากจะลงลึกให้มันรักรัก เพลงอะไรก็ไม่รู้นี่ โอ้โห เพลงเก่ามากเลย โอเคไกล โอ้โห อุตส่าห์มาแถวสองแล้วไม่มีตัวจ่าย ห้าหมุนสุดท้าย เคได้ เอแถวหน้า โอเค เลิศมาก ใครที่เข้ามารับชมเนาะ แนทลงคลิปในช่องทุกวันเลยนะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ฝากจิ้มไลค์ให้แนทด้วยนะคะ เออ แนทจะได้มีกำลังใจในการแบบมาทำคลิปแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนดูทุกๆวันเลย มีวายสวย แนทขึ้นมา bet แปดนะ เพิ่ม bet นิดนึง แต่ต่อไป bet สิบละ สามสิบเก้าหมุน หนูกดมาห้าสิบหมุนเลยเหรอวะเนี่ย ปิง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  ชึบชึบชึบ ป่ะงั้นขอเพิ่ม bet สิบดีกว่า เมื่อกี้กดมาห้าสิบเลย ห้าสิบหมุน โอเค ขอ bet สิบห้าสิบหมุนนี่ อันเนี้ย เออ bet กำลังดีทุกคน bet นี้ bet กำลังดี bet ยี่อาจจะเยอะไป มาปั่น bet สิบเนี่ยอยากจะได้แบบเข้า free game อะ สักรอบหนึ่งก็ยังดี เนาะจ่ายกำไรสักห้าร้อยก็เลิกแหละ หนีเลยกำไรแค่ห้าร้อย สี่สิบเอ็ดหมุนสุดท้ายไม่โลภมากนะ ไม่โลภมาก ชึบชึบชึบ สามสิบห้าหมุน โอเควายสวย โอ้โหวาย น่าเคยแตกนอกเกมนี้เกือบหมื่นเลยนะ มันมีวายมา วายคู่ แถวสองแถวสาม โอ้ แล้วจ่ายไหลโคตรดีอะ แตกเลย เป็นหมื่นเลยทุกคนโอ้ที่แบบอยู่ใน free game เนาะคูณมันเพิ่มแบบทีละสองป่ะ เออ มันจะเลิศมาก แต่ให้หมุนมาน้อยอะแปดหมุนเอง สิบแปดหมุนค่ะ หายไปแล้วห้าร้อย หายไปแล้ว เหลืออีกห้าร้อยครึ่งทาง จะรอดหรือจะร่วง free game ยังไม่มีวี่แววที่จะลงเลยนะ เจสิบ สิบเอ็ดหมุนสุดท้ายค่ะ ริ้วริ้วริ้ว โอ้โห โอเค ขอปัน bet สิบอีกสักหน่อยหนึ่ง เอา bet สิบนั่นแหละ bet ห้าสิบคงไม่ เอ้ย bet ยี่สิบคงไม่ไหวอะ ทุนเหลือน้อยเกิน วายสวย อุ้ย สวยมาก อันนี้สวย เออ ได้มาร้อยแปดสิบห้านะ โอ้ยวายคู่ กู้โลก ชึบชึบชึบกลับมาที่ห้าร้อยตอนแรกเหลืออยู่สามร้อย จะแย่ สามสิบหกหมุน ปิงปิงปิง จะรอดไหม เฮ้ยอยากได้ free game มาลงมาเหอะไก่แจ้ทองคำ อุ้ยไก่ขาวสวยนี่ แต่ได้มาหกสิบเอง หกสิบหก ปิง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  free game ลงยากเนาะ มาอย่างละตัวอย่างละตัวแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอเคสวยค่ะวายค้างอีกรอบนึงเคได้ใช้คุ้มอยู่สามรอบ ถุงมือจ่ายต่อที่คูณสี่คูณห้าวายลงปึ้งถุงมือจ่ายวายค้างโอ้โหทีเดียวเองไหลไปถึงคูณเจ็ดแล้วเชียว ได้มาร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสิบหกหมุนสุดท้ายค่ะ ชึบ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  เออมีวายแถวสอง เหมือนมันจะไหลดีนะเนี่ยลองเพิ่ม bet ดีกว่าวะ มันมาสองตัวละ อุ้ย bet ยี่ปั่นได้กี่หมุนวะเนี่ยอุ้ยได้หลายหมุนอยู่ ชึบชึบชึบ ประมาณยี่สิบหมุนอะเดี๋ยวนะ โอเคไหลต่อไก่ขาว สวย ขอปั่น bet ยี่หน่อยกดมือเอา สี่ร้อยยี่ อุ้ยถ้าเข้าฟรีนี่มีลุ้นนะเพราะว่าไม้พันห้า ลงเหอะลงเหอะไม่งั้นหมดแน่ อุ้ยไหลว่าวรัวๆ อุ้ยไม่รอด ไม่น่ารอดทุกคนค่ะทุนพันอ่ะ ขนาดปั่นแบบไม่เกินเบ็ดยี่นะเนี่ย โอเค ชึบ โอเคทุกคนไม่เหลือแล้วเดี๋ยวนะเบ็ดสิบปึ้งทีนึง ปึ้ง ชึบชึบชึบโอเคเกลี้ยง โอเคเป็นว่าไม่รอดนะคะเกมนี้เนาะ Rooster Rumble หรือว่าเป็นเกมไก่แจ้คึกคะนองทุกคนพกทุนมาพันนะทุนน้อยไม่รอดไว้ค่อยกลับมาแก้แค้นใหม่นะคะถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ